เสียงดีขึ้นมากกว่าของเดิมจริงๆครับผม จะหาซื้อกีต้าร์โปร่งดีๆทั้งที งบน้อยแต่อยากได้ของดี Rockcattv จัดให้ครับผม กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rockcattv ครับสำหรับวันนี้นะฮะคนที่ต้องการกีต้าร์โปร่งนะครับผมแต่มีงบน้อยแต่อยากได้ของดี วันนี้ Rockestra Music จัดให้ครับผม นี่เลยกีต้าร์โปร่ง OverSpeed เวอร์ชันอัพเกรดครับผม ซึ่งเป็นการอัปเกรดจากทางร้าน Rockestra Music ของเรานั่นเองนะครับผม ถามว่าอัปเกรดแล้วมันดียังไง มันดีมากไหม เสียงมันเป็นยังไง แตกต่างกันยังไง เราไปดูสเปคกันเลยครับผม กีต้าร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นทรง Cutaway นะครับผม Top เนี่ยเป็น Solid Spruce โอ้โห ไม้ Solid Spruce นี่ถือว่าเป็นไม้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ Body เป็นไม้ Rose Wood นะครับผม ส่วน fingerboard เนี่ยก็เป็นไม้ Rose Wood เช่นกันนะครับ ลูกบิดเนี่ยทำมาจากเหล็กชุบโครเมียมนะครับผม เฟรตเนี่ยมี ยี่สิบ เฟรตนะครับผมก็ nut เนี่ยเป็นพลาสติกนะครับผม ตรงนี้นะฮะเป็นพลาสติกนะครับ อ่ะและนี่ก็คือสเปคเดิมๆจากโรงงานนะครับผม ทีนี้สิ่งที่เราอัปเกรดให้ก็จะมีนี่เลยครับผม อย่างแรกเลยนะครับผม เราเปลี่ยนจาก nut พลาสติกเป็น nut กระดูกนะครับผม ซึ่ง nut กระดูกเนี่ยจะทำให้เสียงเนี่ยมีเสียงกังวาน แล้วก็มีเสียงคมชัดมากยิ่งขึ้นนะฮะ อย่างที่สองครับ คือเปลี่ยนลูกบิดนะฮะ ลูกบิดเนี่ยเป็นลูกบิดอย่างดีจากทางร้านนะครับ เปลี่ยนให้กันไปเลย สาม เปลี่ยนสายนะครับ เป็นสาย D'Addario ของแท้จากอเมริกาให้ฟรีกันไปเลย ที่สำคัญครับ เรา set up นะครับ ให้สายต่ำเล่นง่าย ไม่เจ็บนิ้วแน่นอนครับผม เนี่ยผมจะเอาเหรียญสิบนะครับ มาทาบให้ดูนะฮะ อ่า มันต่ำจริงๆครับผมเห็นไหมพูดกันมาขนาดนี้แล้วนะครับผม ต่อไปเราจะไปฟังเสียงเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างของเดิมจากโรงงานและตัวอัปเกรดที่เราอัปเกรดไปแล้วนะครับ ว่าจะมีเสียงแตกต่างกันอย่างไรครับผม ไปชมกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับกีต้าร์ OverSpeed นะครับเวอร์ชันอัปเกรดนะครับผมจากทางร้านของเรานะฮะส่วนตัวของผมนะครับคิดว่าเวลาเล่นเนี่ยมันมีความกังวานนะครับแล้วก็มีความ bright นะครับความชัดอยู่ในตัวนะครับผมของกีต้าร์ที่เวอร์ชันอัปเกรดแล้วและที่สำคัญครับไม่เจ็บมือครับผมเพราะว่ามันมีการ set up นะครับให้สายเนี่ยต่ำนะฮะแล้วเล่นง่ายนะฮะไม่เจ็บนิ้วแน่นอนนะครับผมเสียงดีขึ้นมากกว่าของเดิมจริงๆครับผมเรามาฟังราคากันเลยดีกว่าครับทั้งหมดนี้ตัวเดิมๆนะครับผมขายในราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีกระเป๋ากีตาร์แล้วก็ pick ไว้ฝึกเล่นกันเลยครับผม คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเราไม่ได้เน้นของแถมเยอะนะฮะ บางอย่างที่เราแถมไปเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ใช้นะครับผม เราจึงไปเน้นอัปเกรด setup ให้นะฮะ เล่นง่ายไม่เจ็บนิ้ว เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเอาไปอัปเกรดทีหลังเนี่ยฮะดีจะตายครับผม ทั้งหมดเนี่ยเราอัพให้เพียงราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเดิมนะครับผม ไม่ต้องจ่ายเพิ่มดีจะตาย หากใครสนใจกีตาร์ตัวนี้นะฮะ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี่เลยครับ ผมแปะไว้ให้แล้วฮะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ฝากติดตาม Rockcattv นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร ติดตามชมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณและ สวัสดีครับ